มา
ต้น สวยต้น ไปเพื่อนบอยไปช่วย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 โอ้โหตัวสมองหนีสมองหนี
โอเคโล 5 60 60โอ้โห
ไป โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เอ้ยเอ้ยเบาไอ้
เฮ้ย
โอ้ย
หนุ่มเบา
เต็มหมดเลย
คนน้อยยังอ่ะ
โลหมดเลย
คนนะ
อีกตัวหนึง
แทนเดียว
เหี้ย silver อ่ะ
กูชอบความใจเด็ดของเขาไอ้ตอน
ใช่ เขา silver จ๋าจริงอ่ะ
ก็แบบ
ยืนอยู่ตรงนั้น
ไอ้
กูชอบความใจเด็ดของเขาอ่ะ
โดนกับกู
ไอ้บทที่ขบวนอพาร์ตเมนต์กัน
ด่าอย่างฉันน่ะเหรอ <laughs> กูอ่ะยืนหยัดสู้ <laughs> ตอนนี้มันรัดบีใช่ไหมกูถ่ายมาหลังสุดใช่ไหม
เออ นะฮะ
แล้วกูก็ reload อัดหน้ามันอ่ะแล้วกูแบบมองฟ้ามองพื้นอ่ะ <laughs> จนแม่งใช้กระสุนหมดอ่ะ
เจ๋งเลย
ยิงไม่โดนเลยเหรอ
เออเดี๋ยวกู reload เสร็จแล้วก็ให้เขาไปอีกหนึ่งนัด
มาแบงค์บูนหน่อยดิจะขึ้นกล่อง
ไม่เห็นนะ อันนี้พาร์ทไม่เห็นโอ้พาเลตว่ามา
มีพาเลตมี
เข้าเอและไอเวนี้
เต็มไปตอน
สวยสวยไอ้ดิวเดาก็
ยังพาเลตอยู่อ่ะมีใคร
กูดูแถวๆนี้
โอเค
เดี๋ยวตอนสติ๊กกับเมนเลย
โอเครับเมน
เมนตัวท้ายโลว่างโลว่างโลว่าง
เมนแล้วเมนแล้ว
สวย
สวยเพื่อน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราเอาเราได้เราเอามันได้
AK
กูพีคหลบพีคหลบอยู่กัน
ปืนมันอยู่ไหนเนี่ย ปืนมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันมืดเหลือเกิน
แรกกูแรกกูแรก
ซ้ายมือตรงอยู่ซ้ายมือไอ้ตรงซ่องบนอ่ะ
fake reload นั่นน่ะนะ fake reload น่ะ นะ
เมื่อกี้
นะ fake reload น่ะ
เฮ้ย
นะ fake reload
อีกแล้ว
เดี๋ยวผม reload จริงตอนมันมาเดี๋ยว
ไกลเหรอ
มือ
นั่นน่ะไง
นี่ไงนี่ไง What I talking about ไอ้เหี้ย
เออ
เอาอีกแล้วมุมเก่ามุมเดิม
มุมดีมุมเดิม
ชิบหายแล้ว
เอาดิ
เออไม่ต้องได้ตังค์กันนะ แปดขึ้นมานะตอนตรงนี้นะแปดนะ
เอา
วะกูเห็นว่า
ไอ้ดิวไอ้เหี้ยตายแล้วบอส
โอเค
เหลือตรงไหนโอเคไม่เหลือละ
โอเค
อะไร
ไม่
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูยิง
ได้เล่นเลย
กูเห็นว่า
อะไรไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่อยากให้กูยิงไงเติ้ล
คือ
ไอ้ต้นเดี๋ยวแฟดแล้วมึงพลิกนะ ไหนอะ ไหนอะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
กูจะแปดขอบสแตร์เว้ยกูกะไม่อยู่
จะตาแทบบอด
ไอ้บอยเห็นตั้งแต่แท็กอะเห็นตั้งแต่แท็กว่ามันจะเป็น179เว้ย
ลง
จริง
เรียบร้อย
เขาเข้าวี <laughs> จอย
เฮ้ย
ปังเออ
เออเออแล้ว
ตัวที่หนึ่ง
ลงไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว
บิชอตบิชอต
เอ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเอาไปเดินไปหากำนันเลย
เออ
เฮ้ยสองตัวตอนไป
ตัวตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยเพื่อน
เขา
โอ้ยถือว่า
ด้วย
เรียบร้อยหนึ่ง
คุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่ถือว่าคุ้มอยู่ บอมไม่บอกกูโอเค
มันฮาร์ปตัวนึงนะฝั่งนู้น
โอเคครับ
มันมีดิเกิลด้วยน่าเก็บไอเคกูบิทกูไปละ
ฮะซื้ออะไรมานะ
บิชอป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 
อะ มึงซื้ออะไรมานะ
มึงซื้ออะไรมานะมึงซื้ออะไรมานะ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหกระบาดโอ้ยเหี้ย
เออ
เข้ามาแล้ว ว อะไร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 มึงจะอะไร
ไอ้เหี้ย
พี่จอนอ่ะ
สวยเพื่อน
market market
บอยสู้ๆบอยสู้ๆ market market ร้านไหนวะไม่รู้อะบิชาเหรอ
โอ้ยจัดการ
จุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ
บอย ไอ้บอย
จุจุจุ จุจุ
แตก
โอ้ยมันก็เหมือนกันแหละบอยมึงมันจะหาอะไรที่มันได้มาได้ไม่มี
นี่ไงโลก
เนเติ้ล ยิด
มาครับ
โอ้ยแม็ก
ไปเติ้ล
โอ้ยแม็กเว้ย
จังเกิล
จุดพลุโอ้โหจุดพลุจริงด้วย
โอ้เฮียเกือบตาย
โอ้ ออฟเหรอ
ออฟเหรอ
พี่กูยิงมาตั้งนานนี่คือออฟเหรอ
นี่เลย
เดี๋ยวโตเห็นหน้าต่างนะเห็นหน้าต่างนะ
โดดไป
โดนโยนโดนทิ้งเลย
ออกไปเลยตอน
โดนทิ้งเลยโดนเดี๋ยวเขาให้เก็บเออเขาไปเออ
ไอ้เอามาสักกระบอกด้วยดิลืม
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
มีแฟดไอ้ตัวมีแฟดมีแฟดสองอันไอ้ตัวแฟดสองอันปาทิ้งไหม
ตรงนี้มีเพื่อนกูตายอยู่นี่มีกระปืนมายิ้มก่อนไหม
โตเดี๋ยวเขาได้แฟดไอ้โตน
ใช่
เอ้ยมึงพูดมากกว่าไอ้เหี้ยเก็บปากไว้ก่อนดิ ไอ้เหี้ยอันนี้อะไรเนี่ยเอเกแล้ว
จังเกิลจังเกิล อุ้ยเห็ดลายเดียวกูเลย
เสียงดังฟังชัด
ไม่ไง
ยังอยู่ด้วยวะ
ไอ้เหี้ย
ดิวโดนฮาร์ปแล้วดิวฮาร์ปแล้วฮาร์ปแล้ว
โอ้ไปนัดหนึ่งอ่ะโอ้
อุ้ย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 วอร์นิ่งวอร์นิ่ง
ทางซ้ายอ่ะไอทางเข้าทางซ้ายอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เออคอนเตอร์
ขึ้นไป โอ้ย เร็วเข้ามึงขึ้น
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มึงขึ้นมึงขึ้นไป
ให้ตายเธอกูต้องเคลียร์อีกแล้ว
ไฟมันมีไฟมันมีไฟเดี๋ยวไอ้เติ้ลโดนแบนเดี๋ยวไอ้เติ้ลโดนแบนไอ้เติ้ลมีสวย
มึงขึ้น ไอ้บอยขึ้น มิดมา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 
มึงสองคนไม่ควรเล่น Underpass อะมีปัญหา มึงพวกมึงสองคนเลิกนะเลิกไปด้วยกันนะไอ้เหี้ยปวดหัว
ไอเอ็ดเลยเหรอเอ็ดสี่ตัวนี่หว่า
เออ โอ้ย
มันมีไฟ
กูนั่งแล้วอ่ะ
มันมีไฟ
ถ้าเกิดกูจะนั่งคู่ไม่ได้ไดบอยรู้ป่ะ
ไอ้เหี้ยน่าปวดหัวเลยนั่งดูแคมไอ้เหี้ยบอยกับไอ้เหี้ยดิวอะไอ้สัตว์น่าปวดหัวชิบ
บอย
กู
หาย
บอย
ต้องไปเดินเกียร์คนเดียวเนี่ย
มีของมาแลกเปลี่ยนเลยบอยก่อนที่มันปีนได้
อ้าลูกซองเออชาโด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 
เออปีนได้ปีนได้
เจ็บแล้ว
เออเลย
สวยเพื่อน มีว่าหมดแล้วว่าหมดแล้วแพนดิ
บอยขวามือ
แพนดิ
เฮ้ยเสียงอยู่มีด
ไหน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 
บอยเก็บไว้บอย
ตุ้ง
อ้าว อ้าวโยกไม่หมดเหรอ
มันเดินติดเหรอมันเดินติดเหรอมัน
ไม่มัน
มัน
เดินติดเหรอ
โยกไม่หมด
ติดสโลว์สโลว์ติดสโลว์
ดูไหนวะ
โอเค
อ้าว
เนี่ยเอาผลงานแล้วบอยอะ
พี่บอย
เออ
เอาแต่ผลงานเอาแต่หล่อไอ้เหี้ยไม่เน้นมันนะ อุ้ยเอาไปหนึ่ง
เอ้าโชว์ความเป็นไทยโชว์ความเป็นไทยโชว์ความเป็นไทยได้ตัวขุน
อะไร
เอาไปหนึ่งบอก
จริงๆกูจะตัวหลังด้วย
เติ้ล
ทางขึ้นตรงไหนวะหาไม่เจอ
ใช่
เติ้ลหน้ากูเหี้ยจังวะตัวละครกูที่ใช้อยู่เนี่ย
มึงเพิ่งเห็นเหรอ
มันดำหน้าเหี้ยจากวะสัตว์หน้าเป็นลิงเลย เขาตามเทรนเรื่องของวะเนี่ยของ VS ไอ้นี่ป่ะเนี่ยก็ซิลาป่ะเนี่ย
มีโซ่
โอ้ย ว้าไม่นะ ล้านโลล้านโลล้านโล
ไปแล้ว
เหลือ6 นัด ไป
กูเอาเองไอ้เหี้ย
โดนตึกกำลังสร้างยังไม่เสร็จเลยมันต้องรีบฉีดยงขนาดนั้นเลยเหรอ
มา
ต้น สวยต้น ไปช่วยบอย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 ไปช่วยโอ้โหตัวสมองหนีสมองหนี
โอเคโล 5 60 60โอ้โห
ไป โอ้โห
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอาครบจริงตัวนี้เอาครบจริง
โคนหน้าเกขาม เหี้ย
แม่ง ไถ่ไปสี่ไอ้เหี้ย
เก่งเก่ง
มาแล้วมีพลังวะต้องขอหน่อยแล้วอาจารย์ครับขอเข้าร่วมเป็นศิษย์ครับอาจารย์
ได้เลยลูก
ผมจำเป็นต้องวิ่งไปข้างหน้าครับดังนั้นผมแบบต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาไปห้อยไว้หน่อยเอาไปห้อยไว้หน่อย
ขอบคุณครับหลวงพ่อ แค่นี้ผมก็สบายใจแล้ว
เห็นกรอบไป100 หนึ่งอะกรอบมี150ไว้ตัว
ตายได้อย่างสบายใจ <laughs> เพิ่มของกูไปหน่อย อุ้ย ยังไงไอ้หนู ไอ้หนู ทำไมคงกระพันก็เลยห้อย
ไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้วสองตัว
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ยไปหมดเลย
60 60ได้อยู่หลวงพี่แต่เมื่อกี้ระยะมันไกลไงมันเลยเอาผมลง
แบงค์อยู่นู่น ดูนู่นดูนู่น มาไหมเนี่ยบอยมาปะคนมาปะ
ได้ยินเสียงอะแต่มันไม่รู้จะถอยปะ
ไปฟรีเปล่า
ไว้ต้นมีขวามือขวามือต้นขวามือ
ของดับ
สวย
โอ้ย
มีตัวต้นมีตัวมีตัว สวยต้น มีตัวต้น สวยต้นอีกตัวต้น
โอ้ย ไอ้ต้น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 ยัง
สวยต้น
ห้อยหลวงพ่อแล้วไม่ช่วยวะ
กูบอกไม่ดีก็เดินห้อยไปได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ได้ โอ้เลิกห้อยปุ๊บยิงยิงเกียร์สามเลยวะ หาปะ
ไม่รู้เห็นเมื่อกี้มันสแปมอยู่ มาตอนมามา
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ย
มีคนเล่นไหนแต่มีคนวิ่งเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยต้น <laughs> ทำไมวะไอ้ต้นเกิดอะไรขึ้น
กูเห็นไอ้บอลเลยไอ้บอลถอยหลังมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเลย
ลืมดู
เดินมีสองตัวเดินสองตัว
เช็คเลย
ไปไหมเกิดอะไรบ้างเกิดอะไร คลิปหน่อย
พี่
ไปเลยไหมไปเลย
สองตัวสองตัวสองตัว
แหงรีบไปดักมุมสิ
ถึงเวลาแล้วไหม
สองตัวสองตัวสองตัวเกกันเกกัน
ตาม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 
ระวังขึ้นบนไปแล้วขึ้นบนไปแล้วขึ้นบนไปแล้ว
โดดแล้ว
เป็นบนอยู่
เพื่อ
อืม
ทันแล้วช้า
เหี้ยแล้วเพื่อนกูสองคนแม่งเทลเกมอ่ะ
โอ้ยโดนเกม กูเห็นไอ้บอยไอ้บอยไม่มองด้านหน้าแล้วก็เดินถอยหลังมาเรื่อยๆ
ไอ้โตน
แบบกูตอนแรกกูก็ไอ้ดิวคนเดียวกูก็พอรับได้นะไอ้เหี้ยบอยตัวน่ะโอ้ปวดหัวเลยไอ้เหี้ย
มันตกสองคนเลยไอ้บอลไอ้ดิวตกเหรอเมื่อกี้
โอ้ยถอยหลังยาวบอยถอยหลังยาว
อะไรนะ
ถอยหลังไอ้มุมเฮียนั่นอะ ยาวเลย
ไอ้ดิวตกเหรอไอ้ดิวตกเหรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยดิวก็ตกไอ้สัตว์เหี้ยบอยก็ตก
ไอ้ก็ตกอ่ะ
เล่นของเนี่ยเล่นของเนี่ยรู้ว่ามันได้แค่ไหนอะแล้วก็ล่วงไปเลย
ไอ้เหี้ยดิวตกไปก่อนไง
โอ๊ย หัวกูไหม หัวกูไหม
กูเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจไม่อะแม่งเป้าแม่งลงไปแล้วอะ แล้วใครปาไฟออกนอกแบบวะไอ้เหี้ยบอย ค่ะ
โอ้เลยเต้น
โอ้ยกูเจ๊ก
แม่กูออกไปเหลือ70เลยไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูเห็นนะเว้ยโตนเผื่อยิงโดนเหรอวะไม่อะเป้าแม่งหันลงไปหาไอ้เติ้ลเลย
ไม่มันก็กึ่งกะสเปรย์ด้วย
อะไรอะ
แต่แบบ
อ๋อ
เพื่อนปัดไปข้างหน้ากูก็นิดนึงก็โยนได้ป่าวะแล้วบอมโยนได้ป่ะ ลองงี้ลองงี้ลองเลยลองเลย
โยนลงไปได้ปะ
ที่ไหนวะ กลับมาที่เดิม
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
อ้าวเนี่ย
เออออกกลับ
โอ้
ไม่กลับมากลับมากลับ
วิ่งยิงวิ่งวิ่งยิง
โอ้กลับ
มากลับมา
วิ่งยิงวิ่งยิง
มากลับมา
กลับมากลับมากลับมามันกลับมามันกลับมา
วิ่งยิง เอามันกลับมาเหรอ
เอ้ยเก่าไว้เก่าไว้เก่าไว้เยอะ
มันกลับมามันกลับมา
อ๋อ
เดี๋ยว mid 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 เข้า
กลับมา ไอ้เหี้ย
B เข้า B เข้า A เข้า A เข้า B เข้า A เข้า A เข้า B
โอ้เชี่ยกูเดินไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ย
สวยเอาอะไรมันอ่ะ แฟน
มี
ตัวบันไดบันไดบันได
กันหน่อย
ท้ายมาแล้วบันไดบันได ตึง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 
โอ้โห
โอ้ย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 เหือ
เอาไปลวงเลยแล้วกัน
นี่เอาคุ้มเอาคุ้มเอาคุ้ม
เหือ
ยังไงมันก็ยิงลัดกูแล้วอ่ะขอเลยแล้วกัน ยิงไปตั้ง3 นัดแม่งมาปาดนัดเดียวกูขอเลยแล้วกัน
เดี๋ยวตรงนี้ดีอยู่ตรงนี้ตรงนี้
กูจะให้ คือ คือมึงไม่ได้บูทกูเหรอ อุ้ย โอ๊ย
โอ้ยไอ้โทษ
เอาแล้วไอ้แบงค์เอาแล้วอ่ะลัดกูแล้วอ่ะ เหี้ย
ไอเดียว
ไปดิ
เมื่อขึ้นบนนี้ป่ะเดินเนี่ยขึ้นนี้ขึ้นนี้
ไอ้ขาว
เออต้องอย่างนั้นเออ
เอาเดี๋ยวดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปดิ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 ไป
เออไหนต้องวิ่งขอบเออวิ่งขอบวิ่งขอบ
เร็วเร็วจะไปก็ไป
ไปไปไป ปุ๊บ
เฮ้ยได้เหรอ
เออ
เออไอ้เติ้ลเห็นด้านล่างป่ะมันเหมือน
ลองดิ
เอ้าอยู่ตรง
อ่า เออนั่นแหละ
ขวาบนขวาบนไม่มีไม่รู้ไปไหนแล้ว
โอ้ยมันจะเป็นนะบอยไม่ต้องห่วง
เดินเดินเล่นอยู่ ไปเว้ย
โอ้ยโอ้ย
ไกลไกลไกลโอ้จบแล้วโยนหมด
เจอกันหมดไอ้เหี้ยกูไอ้โดดให้เดียวเฉย
ตอนรู้ก็เป็นช็อตการเดินไกลเหลือเกิน
นี่ความผิดพวกกู
ที่พวกเราสามคนเจอไม่ใช่เราสามคนสองคน
เอา
อ้าว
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 ไม่มีคิดไงไม่มีคิดไง
ได้เลยเอา
อ้าวใช่อ้าว ตอนนี้มันโดดได้ปะ เห็นปะ
ไหนไหนไหนดูสิ
ไม่ได้เมื่อกี้มันก็เห็นอยู่เหี้ย
น่ะ ไปไม่ได้เหรอใช่เหรอตอนนั้น
ไม่ได
งั้นลองดิงั้นลองดิ
้
ไอ้ด้านล่างนั่นอ่ะ
ไม่ได้
มันเป็นแบบป่ะหรือไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
เออก็กูไอ้เหี้ยชั้นแรกกูไปไม่รอดใช่ไหมเดี๋ยวกูก็พยายามไปชั้นสองก็เข้าไม่ได้
อ่า อ๋อ อ๋อ
เอานั้นคนเลย
อึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บ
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 ซ้ายซ้ายเลยไปซ้ายเลยบุ้งบุ้งซ้ายซ้ายบอกว่าซ้าย หมุนหัวกูเนี่ย
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ยี่มองมาตอนแรกมันไม่เห็นแล้วไอ้
ตรงไหนอะ
เก็บแล้ว
โอ้ยบอกอยู่
โนตะโขบไปตัว
เบลพี่
เกลียดได้โตนว่ะหน้าตำรวจหน้าตำรวจเป็นไงคือ
เฮ้ยโมด MVP ใช่
โคตรหล่อ
หน้าตำรวจนี่หน้าตำรวจเป็นไงหน้าโจรคือแม่งแบบแม่งเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย